สวัสดีครับผมวันนี้นะครับช่องฟังก์ชั่นอินดี้นะครับวันนี้มาอยู่ที่ตลาดควายนะครับที่อำเภอวารินชำราบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดควายของเราเนี่ยราคาจะแรงขนาดไหนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับนี่นะครับตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ ตลาดควายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ผมจะมามาซื้อควายนะครับวันนี้นะ มาตามตามจริงๆเลยอยากได้ควายไปเลี้ยงครับแต่มาดูราคาแล้วก็ ก็ก็พอใจอยู่ บางตัวก็แพงบางตัวก็ไม่แพงนะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ ควายตัวผู้นะที่ผมดูนะ มีแต่ควายตัวผู้ที่ว่า ตัวใหญ่ครับ แต่ควายตัวเมียไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะ ถ้ามีก็ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่ส่วนใหญ่มีแต่ควายตัวผู้เลย พอตัวนี้เท่าไรพอนี่ สี่สิบห้านะครับ อืมตัวผู้นะ ต่อรองได้นะครับผม สี่สิบห้าตัวนี้นะพอนี่ ตัวนี้สามสิบห้า ควายตัวผู้ก็ราคาไม่แรงนะ สี่สิบห้าสามสิบห้าควายตัวผู้นะครับพี่ๆท่านใดอยากได้ควาย ตัวผู้นะไปเลี้ยงก็ ตลาดวารินชำราบนะครับมีเยอะเลยเลือก ซื้อเลือกหากันได้นะครับ เดินไปตรงไหนก็มีแต่ตัวผู้เลยนะ ตัวเมียจะไม่ค่อยเห็นนะ ตัวเมียนะครับจะไม่ค่อยเห็น ถ้าเห็นก็ไม่ค่อยสวยอ่ะ
เจ็ดสิบ เอาล่ะ เจ็ดหมื่น
ครับผม
ขายหรือเปล่าพี่
ยังครับ
อืม
ยังบ่ทัน
ทองป่ะพี่นี่
แม่นครับ ท้องเก้าเดือนกว่าแล้ว
เจ็ดสิบ ทองตัวไหนพี่
ท้องเพิ่นว่าสมหลอดอยู่ครับ แต่
ส้มหลอด
บ่มีใบนะครับ
ไม่มีบ่มีใบ
บ่ได้เอามา เพิ่นบ่ได้ขอเข้ามา
เจ็ดสิบ อืม เจ็ดหมื่นครับควายตัวนี้ควายเพศเมียมีท้องครับ แต่ไม่รู้ว่าพ่อไหน
ยัง
นะครับเจ็ดหมื่นนะครับตัวนี้เจ็ดหมื่น เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับมีควายเยอะอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นควายตัวผู้นะ
อันนะครับแม่ลูก
ตัวไหนพี่
ห้องไว้เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าสิบห้าครับสองตัวสองตัวมันบ่พี่
นะครับ
สองตัวเก้าหมื่นห้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ควายตัวผู้นะ ตัวเมียไม่ค่อยเห็น เห็นก็ตัวเล็กอะครับก็ไม่ค่อยสวย แต่ส่วนใหญ่เป็นตัวควายตัวผู้ ก็ เท่าไหร่ตัวนี้นี่ครับ
ก็ดีวะ
ครับ
เมื่อแม่ลูก
แม่ลูกวะ
มันเป็นแม่ลูก
จักบาทเลยตัวนี้
ห้องแสนเอ็ด
แสนหนึ่งพัน แสนหนึ่งหมื่นบ่
หนึ่งแสนหมื่น
แสนหนึ่งหมื่นนะครับแม่ลูก
แม่ลูก
เนี่ยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับสองตัว
ดีๆเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหรพี่เนี่ยตัวนี้ครับแม่ลูกนี่ แสนหนึ่ง นี่ครับหนึ่งแสนบาทนะแม่ลูกนะ ตัวนี้เท่าไหร่น้อง
แปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าครับตัวนี้ลูกตัวไหนน้องนี่
เบิ่มพันล้าน
มีมีใบหลอดบ่
นี่
นี่ครับแปดหมื่นเก้านะ ลักษณะนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ แปดหมื่นเก้ากว่าจะปีอะไรนี่น้อง
ปีกว่าครับ
ปีกว่า ปีกว่านะ แปดหมื่นเก้า อืม โอเคขอบคุณครับ โอเคครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตนะครับให้ชมนะครับถ้าผมได้ได้ควายนะ ถ้าได้ควายจะจะมาจะมาจะมาบอกว่าได้ตัวไหนสวยไหมโอเคครับ